คุณผู้ชมครับจากจุดเริ่มต้นของฝนหลวงพระราชทานในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในปัจจุบันนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรนั้นยังคงมีความสำคัญนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมในมิติอื่นๆอีกมากมาย
ในอดีตฝนหลวงคือเครื่องมือที่สำคัญในการจัดการกับปัญหาภัยแล้ง การขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคเป็นหลัก แต่ทว่าในปัจจุบันฝนหลวงได้ทำหน้าที่สำคัญเกินกว่าที่คาดการเอาไว้จากเดิม ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในการเกษตร ในช่วงที่เกิดภาวะฝนแล้งหรือฝนทิ้งช่วงยาวนาน เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำให้กับพื้นที่ลุ่มรับน้ำของแม่น้ำสายต่างๆ ที่มีปริมาณน้ำต้นทุนลดน้อยลงการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค เสริมสร้างเส้นทางคมนาคมทางน้ำ เป็นการเพิ่มปริมาณน้ำ โดยเฉพาะในบริเวณแม่น้ำที่ตื้นเขิน ให้สามารถใช้เป็นเส้นทางคมนาคมได้ การป้องกันและบำบัดภาวะมลพิษสิ่งแวดล้อม เมื่อใดที่น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาลดน้อยลง น้ำเค็มจากอ่าวไทยก็จะหนุนเข้าไปแทนที่ ทำให้เกิดน้ำกร่อย สร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรจึงจำเป็นที่ต้องมีการปล่อยน้ำจากเขื่อนภูมิพล เพื่อผลักดันน้ำเค็มออกไป นอกจากนี้ปริมาณน้ำจากฝนหลวงยังช่วยบรรเทาภาวะสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ จากการระบายน้ำเสีย และขยะมูลฝอยลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้มลพิษทางน้ำเจือจางลง การเพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อนภูมิพล และเขื่อนสิริกิติ์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งในอนาคตประเทศไทยอาจต้องประสบกับปัญหาการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้า จากปริมาณความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม หากเกิดภาวะวิกฤต ระดับน้ำเหนือเขื่อนมีระดับต่ำมาก ฝนหลวงก็จะช่วยทำหน้าที่ในการเติมน้ำ ให้มีปริมาณเพียงพอสำหรับการผลิตกระแสไฟฟ้า
โครงการพระราชดำริฝนหลวงถือได้ว่าเป็นโครงการดัดแปรสภาพอากาศ ซึ่งในเรื่องของการดัดแปรสภาพอากาศไม่ใช่เป็นเพียงในเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อให้มีฝนตกลงมาในพื้นที่การเกษตรของพี่น้องประชาชน หรือกรณีที่จะไปเติมน้ำให้กับเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำเท่านั้น โครงการดัดแปรสภาพอากาศยังไปประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยับยั้งในเรื่องของกลุ่มเมฆที่จะพัฒนาตัวไปเป็นลูกเห็บให้ตกลงมาเป็นฝนก่อนก่อนที่จะพัฒนาตัวไปเป็นลูกเห็บ อีกทั้งในเรื่องของโครงการดัดแปรสภาพอากาศ ซึ่งถือว่าเป็นต้นกำเนิดในเรื่องของโครงการพระราชดำริฝนหลวงนั่นเองก็ยังนำมาประยุกต์ใช้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือสลายฝุ่นละอองขนาดเล็กในชุมชนเมืองต่างๆ รวมทั้งในเขตกรุงเทพมหานคร